ใครจะรู้บ้างว่าสบู่ที่เราใช้ฟอกตัวทุกวันนั้นจะมีประโยชน์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้นะคะ หนึ่ง แก้ปัญหาลิ้นชักบานประตูเลื่อนฝืด ถ้าเจอปัญหาลิ้นชักฝืดดึงออกยากหรือบานประตูเลื่อนฝืดเปิดปิดลำบาก เพียงนำสบู่ถูตามขอบลิ้นชักหรือขอบประตูในบริเวณที่ติดขัด สบู่ก้อนก็ช่วยแก้ปัญหาความฝืดเหล่านั้นได้ด้วยนะคะ สอง เพิ่มความสดชื่นให้ลิ้นชักตู้เก็บเสื้อผ้าลิ้นชักในรถยนต์นอกจากสบู่จะช่วยแก้ปัญหาลิ้นชักประตูฝืดแล้ว อีกสิ่งหนึ่งในคุณสมบัติเฉพาะของสบู่ก้อนก็คือกลิ่นหอมของมันค่ะ จะทำให้ลิ้นชักตู้เสื้อผ้านั้นไม่เหม็นอับ เพียงคุณนำเศษสบู่เหลือใช้หรือว่าสบู่ก้อนเล็กๆนะคะ เวลาที่เราได้มาจากโรงแรม ไปใส่ไว้ตามลิ้นชักตู้เสื้อผ้า เพียงเท่านี้แหละค่ะ กลิ่นอับต่างๆที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าของเราก็จะหมดไปค่ะ สาม ซ่อนข้อผิดพลาดเวลาเราย้ายเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเปลี่ยนที่ตั้งของต่างๆภายในบ้านนะคะ อย่างเช่นของใหญ่ๆ ก็อาจจะทำให้เห็นรอยหลุมหรือว่าตำหนิต่างๆบนผนังหรือที่พื้นก็ได้ ก็นำสบู่นี่แหละค่ะ ไปถูหรือว่าเติมบริเวณหลุมหรือรอยนั้นให้เต็มดังเดิมค่ะ สี่ ป้องกันฝ้าบนกระจก ถ้าคุณไม่ชอบฝ้าบนกระจกในห้องน้ำหลังอาบน้ำเสร็จ สบู่ก็สามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ โดยรอให้กระจกแห้ง แล้วก็ถูสบู่ลงบนกระจกก่อน ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดตามมา เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็จะไม่เกิดฝ้าบนกระจกเงาอีกต่อไปค่ะ ห้า ปกป้องต้นไม้ของคุณ ด้วยการนำเศษสบู่ไว้บนดินในกระถางต้นไม้ ก็จะไปช่วยป้องกันแมลงที่จะมารบกวนต้นไม้ได้ค่ะ หก ช่วยทำความสะอาดเครื่องครัวต่างๆได้ง่ายขึ้น ก่อนที่จะนำพวกกระทะไปใช้หรือว่าโดนความร้อนเพื่อปรุงอาหารนะคะ ง่ายๆค่ะ นำสบู่เนี่ยไปถูเคลือบด้านล่างของกระทะก่อน หลังจากทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อนำเครื่องครัวมาล้างเนี่ยมันก็จะทำความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เจ็ด เปลี่ยนงานเย็บให้ง่ายขึ้น เพียงแค่เราใช้สบู่เนี่ยถูไปตามรอยตะเข็บที่จะลงฝีเข็ม จะทำให้ลงฝีเข็มได้ง่ายมากขึ้น นอกจากนั้นนะคะ ถ้าไม่ต้องการให้เวลาเย็บผ้าแล้วเข็มมีความฝืด ให้ปักเข็มไว้ในสบู่ จะทำให้การเก็บผ้านั้นสะดวกขึ้นมากเลยละค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของสบู่ก้อนนะคะ เจ็ด ข้อดีๆแบบนี้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ